ส่วนการเมืองของสหรัฐอเมริกาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับฝั่งริพับลิกันตอนนี้ศึกในก็มีศึกนอกก็ไม่แพ้กันครับชื่อของโดนัลด์ทรัมป์ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเป็นตัวเก่งของพรรคริพับลิกันเพื่อที่จะไปชิงชัย
ค่ะ
ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแต่ดูเหมือนแต่ละก้าวของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ง่ายแหละครับที่จะขึ้นมาสู่อำนาจเพราะว่ากลุ่มที่เขาต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ก็หาเรื่องโจมตีอยู่ตลอดเหมือนกันครับสัญญาณนี้ชัดเจนมากขึ้นเมื่อกลุ่มต่อต้านทรัมป์ทำสปอตโฆษณาโจมตีแต่ไม่ได้โจมตีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพราะว่าโจมตีเบื่อแล้วไปโจมตีเมลาเนียทรัมป์ที่เป็นภรรยานี่แหละครับ
ค่ะ
ลงในสื่อออนไลน์ Facebook แล้วก็เอาภาพเก่าตั้งแต่ปี 2543 ก็ 10 กว่าปีที่แล้ว เมลาเนียตอนนั้นเป็นนางแบบยังไม่ได้แต่งงานกับทรัมป์และภาพถ่ายค่อนข้างหวือหวาครับก็คือนอนเปลือยกายสวมกุญแจมือแล้วก็มีท่าทางที่เหมือนนางแบบทั่วไปนี่แหละครับที่ถ่ายแบบในลักษณะแบบนั้นปรากฏว่า
รอดู
ถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมว่าเมลาเนียทรัมป์เหมาะที่จะมาเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐหรือไม่อย่างไรถ้าใครไม่ชอบให้ขยับไปเลือกเท็ด
ค่ะ
ครูซแทนครับทรัมป์เห็นสปอตโฆษณาตัวนี้ก็เลยโมโหเหมือนกันนะครับขู่ด้วยบอกว่า จะใช้คือไม่ควรที่จะใช้ภาพเก่าตรงนี้นะครับมาโจมตีภรรยาตัวเองระวังจะถูกแฉกลับบ้าง ครูซทวิตข้อความโต้ทรัมป์เหมือนกันพูดถึงกรณีที่มีการใช้ภาพเมลาเนียมาครูซบอกไม่เกี่ยวกับทีมเขาครูซไม่ได้ไปโจมตีทรัมป์แต่อย่างใดและมองว่าถ้าทรัมป์จะมาโจมตีภรรยาของครูซบ้างนั่นคือพฤติกรรมที่ขี้ขลาดครับที่ผ่านมาเทคนิคค่อนข้างเยอะครับสำหรับ การเมืองของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นการเลือกตั้งในรัฐยูทาห์เขาก็ไปใช้กลยุทธ์ดึงคะแนนเสียงจากผู้ที่นับถือคริสตศาสนานิกายมอร์มอนซึ่งประชาชนค่อนข้างหัวอนุรักษ์นิยมแล้วก็ดึงคะแนนให้ครูซชนะมาได้ส่วนรัฐยูทาห์นะครับขออภัยครับทำให้ครูซชนะเลือกตั้งที่รัฐยูทาห์ได้ส่วนฮิลลารีคลินตันเบอร์นีแซนเดอร์สก็ประกาศที่จะลุยศึกเลือกตั้งที่รัฐแคลิฟอร์เนียเช่นเดียวกัน 7 มิถุนายนนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างมาแรงทรัมป์ก็ชนะเท็ด ครูซก็ชนะฮิลลารีก็ยังมาแรง
ใช่ค่ะ